บายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับข้อยอีกแล้ว เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มาพ้อกับสาวสาละวันเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดต้มยำปลานิลเนาะ ก่อนอื่นเราจะเก็บผัก เอ้ย เก็บอันนี้นะ หัวจังไคกันเนาะ ตั้งกล้องแป๊บ เก็บเอาหัวจังไคก่อน ไปใส่ต้มยำไก่ จึ๊บ แต่หัวใหญ่ เอาสี่หัวพอเนาะ หัวมันใหญ่ นี่ สี่หัว นี่เนาะ ต่อไปเราก็สิมาตำเครื่องแกงเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูด พริกเนาะ อันเราบ่มีอันขนอก้อนเนาะ แบบเราก็เฮ็ดเอง นี่ ใส่พริกลงไป ตะไคร้ ข่า อันนี้หอมแดงเนาะ มีหัวแดง อันนี้ข่า แล้วก็ใบมะกรูดนำ กระเทียม เฮ็ดพริกแกงเอง แซ่บแน่นอน ใส่ลงไป ตำบัดนี้ นี่เนาะ เครื่องแกงเราก็ตำแหลกแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเอาไปผัดต่อเนาะ เราก็เอาน้ำมันลงน้อยหนึ่งเนาะ ไว้ผัด ผัดให้มันเครื่องแกงของเราหอมๆ พริกแกงเป็นเครื่องแกง พริกเป็นบักพริกแห้งแช่น้ำเนาะ แช่ไว้เบิดคืน เอามาผัดใส่หอม เครื่องต้มยำ ใส่น้ำมันนิดเดียวเด้อ บ่ต้องใส่หลาย ใส่ช้อนหนึ่งน้อยๆ มันก็ผัดจนกว่ามันสิสุก จนกว่าพริกมันสิแห้งเนาะ หอมๆ แล้วค่อยเอาน้ำลงเนาะ ນີ້ເນາະ ຂົ້ວແຫ້ງແລ້ວ เราก็เอาน้ำลงเลย โอ้ย สิแสบจมูกหน่อยหนึ่ง นี่เนาะ เราใส่น้ำแล้วเราก็เอาลงมะขามเปียกเนาะ <coughs> โอ้ย ขออภัย แล้วก็ข่าตะไคร้เอาลงเลย บอกให้ปิดประตูไง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย แล้วก็ใส่มะเกลือเนาะ นี่ จะได้สม อันนี้สูตรข้อยเองเนาะ บ่เฮ็ดคือไผดอก <laughs> เราก็มาปรุงกันเลย แป้งนัวเนาะ ลงไปเลย อันนี้สิเป็นน้ำตาลเนาะ ลงไปเลย อันนี้สิเป็นรสดี ลงไปเลย อันนี้สิเป็นน้ำปลาเนาะ ใส่แค่นี้แหละ เรียบร้อย เครื่องปรุง เราก็ชิมรสชาติเบิ่งว่ามันแซ่บ มันนัวที่เราต้องการหรือยัง ถ้าบ่เค็มบ่นัวก็ใส่เพิ่มเนาะ เอาน้ำเดือดแล้วเอาเอาปลาลงเลย เอาหัวลงก่อนนะ ต้องให้น้ำมันผดๆคักๆเด้อ เพราะฉะนั้นมันสิคาว ลงเลย ราดน้ำลายกับปลาอีก <laughs> ส่วนใบกะเพรากับต้นหอมผักชีนะเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ ให้ปลาสุกก่อน แล้วค่อยใส่ อันนี้ก็ปิดฝาไว้ รอจนกว่าปลาสิสุกสิเปื่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ขณะนี้หม้อพดแล้วจ้า นี่ ปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบกะเพราเนาะ เฮ็ดให้เครื่องต้มยำเราเข้มข้นกว่าเดิม ใส่ลงไป หอมหอม ส่วนน้ำทรงน้ำซุปพอดีแล้ว ยังแต่ความส้มเนาะ นี่ใส่ลงไปเรียบร้อย ปิดเลย ชึบ แล้วก็บีบบักนาวลงเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย ความส้มความนัวก็แล้วแต่เจ้าของมักได้เลย แต่ข้อยก็สิบ่ค่อยมักส้มปานใดเนาะ เราก็ใส่พอประมาณ แซ่บแน่นอน เฮาสิบ่ใส่พริกสดเพิ่มเนาะ เพราะว่า <laughs> บักพริกแห้งนี่ก็พอดีแล้ว ใส่พริกสดเพิ่มย้านกินบ่ได้มันเผ็ดนะ ใส่บักนาวสองลูกเนาะ สองลูกน้อยๆ มันบ่ค่อยมีน้ำปานใด ก็เลยใส่สองลูก เรียบร้อย ต้มยำปลาแบบบ้านๆของเราเนาะ อันนี้คือสูตรของข้อยเอง รับรองแซ่บถึงพริกถึงขิงแน่นอน เอ้ยบ่มีขิงถึงข่า <laughs> ถึงข่าหัวจะไคร้ใบมะกรูด ซิมเบิ่งก่อนเนาะ อืม น้ำซุปเข้มข้น กำลังดี แซ่บ ชิมแล้วชิมอีกแซ่บโพด อืม โอเคแล้วเนาะทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเอาถ้วยมาตักก่อน ได้ถ้วยมาแล้ว ตักเอา กินหางก่อนเนาะ ตอนเช้ากินหาง ตอนเที่ยงกินโต หางกับหัวครึ่งหนึ่ง นี่ ผักใบกะเพราเน้นๆ ที่จริงเราต้องใส่ผักหอมเปรย์นำเนาะ แต่ว่าบ่ลืมซื้อ ก็เลยใส่แต่ต้นหอมผักชี กับใบกะเพราแค่นั้น เป็นตาแซ่บบ่ หอมไปเด้อกินข้าวนำกัน นี่เนาะกับข้าวเฮากะเรียบร้อย มาเด้อกินข้าวนำกันทุกคน สดน้ำร้อนๆตอนเช้านี่ แซ่บ มีไก่ เค เอฟ ซี นำ เจ้านายซื้อมาให้กิน <laughs> เมื่อวานนี้ กินบ่เบิด แซ่บ กินกับข้าวสวยร้อนๆจั่งซี้ ต้มยำปลาแซ่บแน่นอน อืม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปจากไปเพียงเท่านี้เนาะ กินข้าวก่อน ไปแล้วสบายดี ย้านบ่เห็น